ให้นิยามหุ้น พรีบิลท์ หุ้น พรีบิลท์ ก็จะเป็นหุ้นที่เป็นทั้ง Dividend Stock แล้วมี Upside ที่ค่อนข้างจะสูง พรีบิลท์จำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง นะครับจริงๆเรามีส่วนธุรกิจอยู่3ส่วน ส่วนที่1ก็บริษัทแม่ทำรับเหมาก่อสร้าง นะฮะแล้วก็มี PCM ทำขายวัสดุก่อสร้างประเภท Precast Concrete นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่ทำเป็น ส่วนงานอสังหาริมทรัพย์ ใช้ พรีบิลท์ Holding เป็นตัวลงทุน ในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยทำเอง 100% ส่วนที่2ก็จะเป็นการไป joint venture กับ local partner หรือบริษัทอสังหาริมทรัพย์อื่นที่สนใจ โมเดลนี้เราก็อาจจะไปถือสัดส่วนเป็น project by project นะครับบางโปรเจกต์ก็อาจจะถือ 40% บางโปรเจกต์ก็ถือ 49% ส่วนใหญ่เราจะ ถือไม่ถึง 50% ช่วงนี้อาจจะมองว่าภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์อาจจะชะลอตัว นะครับแต่ก็เป็นโอกาสดีของเราที่เราจะเพิ่งเริ่มทำธุรกิจด้านนี้ เราก็มีเวลาในการที่จะสะสม แลนด์แบงค์ที่ราคาถูกลงหรือซื้อได้นะฮะ แล้วก็พัฒนาทีมบุคลากรของเราได้ให้พร้อมยิ่งขึ้นนะครับแต่เราคิดว่าภายใน ปลายปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยสถานการณ์น่าจะดีขึ้นลูกค้าระดับบนหน่อยนะครับราคาก็ตั้งแต่แสน กลางๆแสนปลายๆหรือ 200,000 อัพอย่างลูกค้าฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะอยู่ในเมืองนะเขาจะซื้อของแพงซึ่งใน พรีบิลท์ Holding เนี่ยในอนาคตถ้าเกิดว่า ธุรกิจไปได้ดีก็มีโอกาสที่จะนำไปเข้าจดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้อีกบริษัทหนึ่งนะครับ พรีบิลท์จะเดินเป็น2ส่วน ส่วนรับเหมาก่อสร้างเนี่ย จะเป็นส่วนที่เดินอย่างมั่นคง เป็นเบสให้กับกลุ่มบริษัทนะครับก็จะมีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็มีกระแสเงินสดเข้ามาทุกปีทุกปี ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะจ่าย dividend ตัว พรีบิลท์ เนี่ยจะจ่าย dividend ได้ทุกปีนะฮะ ส่วนที่จะมีการเติบโตก็จะเป็นส่วนของอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นส่วนของอสังหาริมทรัพย์นี่จะเป็นส่วนที่ทำให้เกิด growth นะครับก็ พรีบิลท์ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่สามารถจ่าย dividend ได้ทุกปีคือมาจากรับเหมาก่อสร้างและส่วนที่เป็น growth มาจากส่วนของอสังหาริมทรัพย์ นะภายใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ยสัดส่วนของอสังหาริมทรัพย์กับรับเหมาก่อสร้างเนี่ยจะเข้ามาใกล้กัน นะปัจจุบันเนี่ยอสังหาริมทรัพย์มันเพิ่งเริ่ม
ครับ
สัดส่วนอาจจะ 10% เท่านั้นเองนะเรามองแค่ประมาณสัก 15% ต่อปีครับ
ต่อปี
แต่อาจจะถ้า เศรษฐกิจกลับมาเร็ว
ครับ
การฟื้นตัวความเชื่อมั่นกลับมาเร็วเนี่ยเราสามารถโตได้ถึง 30% ถ้ากำลังซื้อกลับมา แล้วเราก็ตั้งเป้าไว้เพราะว่า land bank ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันพร้อมที่จะ develop ทันที นะครับ ให้นิยามหุ้น พรีบิลท์ หุ้น พรีบิลท์ ก็จะเป็นหุ้นที่เป็นทั้ง dividend stock แล้วมี upside ที่ค่อนข้างจะสูง ผู้บริหารทุกคนก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ให้ได้ผลประกอบการที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุนนะครับ แต่ก็แล้วแต่เรื่องปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจการเมืองด้วยนะครับ แต่ในทุกช่วงเราก็ จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็มีความ มั่นคงที่สุดนะครับ ก็คิดว่าหุ้น พรีบิลท์ ก็เป็นหุ้นที่ มี dividend ทุกปีนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วก็ dividend ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ยังมี growth ที่เกิดจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของเราด้วยนะครับ